สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่โบระดารัตน์เหมือนใจนึก กับข่าวสารน่ารู้เล่าสู่กันฟัง ก่อนจะไปฟังข่าวสารสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และร่วมสนุกตอบคำถามใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ ผู้ที่ตอบถูกรับรางวัลจาก SSK Park ไปเลยค่ะสำหรับข่าวสารน่ารู้เล่าสู่กันฟังของเดือนกุมภาในวันนี้นะคะสำหรับเดือนกุมภาเป็นเดือนที่อบอวลไปด้วยความสุขของการแสดงความรักความห่วงใยถึงคนที่เราปรารถนาดี และอยากให้เขามีความสุข เป็นที่รับรู้กันทั่วโลกว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรัก หรือ Valentine Day นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ยังมีคิวปิดหรือกามเทพ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด คิวปิดเป็นบุตรของวีนัสและมาร์สแต่ชาวกรีกเรียกคิวปิดว่าอีรอส ภาพของคิวปิดที่โลกมนุษย์ปัจจุบันได้รู้จักก็คือ ภาพเด็กน้อยที่ถือคันธนูและลูกศร มีหน้าที่ยิงศรรักให้ปักใจคน กลายมาเป็นเครื่องหมายแห่งความรักที่มีคนรู้จักมากที่สุด ภาพจำของคิวปิดคือการยิงศรรักระหว่างหัวใจสองดวงให้รักกัน เรียกกันว่าศรรักคิวปิด แล้ววันนี้เราจึงอยากจะมาเล่าสู่กันฟังถึงประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันแห่งความรักค่ะ ประวัติวันวาเลนไทน์หรือ Valentine Day เทศกาลวาเลนไทน์เริ่มมีขึ้นตั้งแต่ยุคจักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจในยุคนั้น วันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี ถูกจัดเป็นวันหยุด เพื่อเป็นเกียรติแด่เทพเจ้าจูโน ผู้เป็นจักรพรรดินีแห่งเทพเจ้าโรมัน นอกจากนี้แล้วพระองค์ยังทรงเป็นเทพเจ้าแห่งอิสตรีเพศและการแต่งงาน และในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เป็นวันเริ่มต้นเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งลูเพอร์คาเรีย การดำเนินชีวิตของหนุ่มสาวจะถูกตัดขาดออกจากกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ ในสมัยของจักรพรรดิคลอดิอัสที่2แห่งกรุงโรม พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีนิสัยใจคอดุร้าย และทรงนิยมการทำสงครามนองเลือด ได้ทรงตระหนักว่าเหตุที่ชายหนุ่มส่วนมากไม่ประสงค์จะเข้าร่วมในกองทัพ เนื่องจากไม่อยากจากคู่รักและครอบครัวไป จึงทรงมีพระราชโองการสั่งห้ามมิให้มีการจัดพิธี และขณะนั้นมีนักบุญรูปหนึ่งนามว่าเซนต์วาเลนไทน์หรือวาเลนตินัส ซึ่งอาศัยอยู่ในโรมได้ร่วมมือกับเซนต์มาริอัสจัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์หลายคู่ และด้วยความปรารถนาดีนี้เอง จึงทำให้วาเลนไทน์ถูกจับ และระหว่างนั้นเขาก็ยังส่งคำอวยพรวาเลนไทน์ของเขาเอง ขณะที่เขาเป็นนักโทษ เชื่อกันว่าวาเลนไทน์ได้ตกหลุมรัก หญิงสาวที่เป็นลูกสาวของผู้คุมที่มีชื่อว่าจูเลีย ซึ่งได้มาเยี่ยมเขาระหว่างที่ถูกคุมขัง ในคืนก่อนที่วาเลนไทน์จะสิ้นชีวิต โดยการถูกตัดศีรษะ เขาได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลีย โดยลงท้ายว่า from your Valentine หลังจากนั้นศพของเขาได้ถูกเก็บไว้ที่โบสถ์พลาซิเดส ณ กรุงโรม จูเลียได้ปลูกต้นอามันหรืออัลมอนด์สีชมพู ไว้ใกล้หลุมศพของวาเลนตินัสผู้เป็นที่รักของเธอ โดยในทุกวันนี้ต้นอามันสีชมพูได้เป็นตัวแทนแห่งรักนิรันดรและมิตรภาพอันสวยงาม ถึงแม้เบื้องหลังของความเป็นจริง วาเลนไทน์จะเป็นตำนานที่มืดมัว และยังคงแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกสงสาร ความกล้าหาญและที่สำคัญที่สุดเป็นเครื่องหมายของความโรแมนติก จึงไม่น่าประหลาดใจเลยว่าในช่วงยุคกลาง วาเลนไทน์นับเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอังกฤษและฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ต่อมานักบวชในนิกายโรมันคาทอลิก จึงเลือกให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลวันแห่งความรัก และดูเหมือนว่ายังคงเป็นธรรมเนียมที่ชายหนุ่ม จะเลือกหญิงสาวที่ตนเองพึงพอใจในวันวาเลนไทน์สืบต่อกันมาจนทุกวันนี้ค่ะ และคำถามช่วงท้ายรายการมีอยู่ว่า ในขณะที่วาเลนไทน์เป็นนักโทษ เขาได้เขียนจดหมายถึงจูเลีย โดยลงท้ายที่จดหมายว่าอะไรค่ะ สำหรับกติกาในการร่วมสนุกตอบคำถามนะคะ เพียงท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ และตอบคำถามเป็นคนแรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ รับรางวัลสุดพิเศษจากทาง SSK Park ได้เลยค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ